อ้าวก็ สวัสดียามค่ำคืนนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับผม พรานเอสชีวิตกับธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็มีหมายมาหาเห็ดยามค่ำคืนนะครับผม เทศกาลเห็ดโคนเริ่มอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายไปหลายเดือนครับ นี่ก็ นี่ครับ พรานศักดิ์นะครับผม
ครับสวัสดีครับ
เนี่ย น่าสวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มากันสองคนนะครับ รอทีมเสริมมาอีกคนพรานโทนนะครับ <laughs> พรานโทนกำลังจะตามมานะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวให้ชมเห็ดนะครับ นี่โอ้ย ดูดูดู ดอกใหญ่นะครับผม นี่ครับ ไม่ใช่ตรงแค่ตรงนี้นะครับ ผม ดู เห็นเลยไหมครับนั่นน่ะ ปลายมือผมอะนี่นี่นี่หมู่หนึ่ง แล้วก็ โน่นหมู่หนึ่งเดี๋ยวยังไม่เห็นเดี๋ยวต้องไปใกล้ๆนะครับ นี่ผานศักดิ์กำลังจะเล่นอีกหมู่หนึ่งนะครับ เห็นครับ ดูเดี๋ยวให้เห็นกันชัดๆใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ นี่ผานศักดิ์คุยให้ดู นี่ครับเห็นไหมครับ เห็ดพึ่งโพนะครับ นี่ครับโอ้โหดอกสวยๆทั้งนั้นเลยครับเห็นไหมครับ ดูดอกไม่ใช่เล็กๆนะครับ ผานศักดิ์ลองมือเทียบให้ดูหน่อยเอานิ้ว โน่นดูก้านก้านใหญ่โขนนิ้วโป้งนะครับผม โอ้โหนู่นนู่นไปนู่นนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมผานศักดิ์ขุดไปลำพางแล้วเดี๋ยวจะถ่ายทำ ขอเป็นคนถ่ายทำนะครับผมเพราะขุด ไม่มีที่จับถ่ายมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ผานศักดิ์เป็นคนขุดนะครับผม เดี๋ยวก็ไปรอชมกันต่อเลยนะครับ เอาครับ มาชมการขุดกันเลยนะผม ให้ผานศักดิ์เป็นคนขุดนะครับ หมู่นี้ก็น่าจะประมาณสัก โหสามโลได้มั้งนะสองสามโลได้นะครับ หลายหลายดอกอยู่นะครับ ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ
ติดรากไม้
<laughs> ติดรากไม้มีดไม่ลง
ไม่ได้
กะว่าไม่เจอเห็ดนะครับผมมาเที่ยวกันกะว่า มาดูลาดลาวเฉยๆนะครับ ไม่คิดว่าจะมาเจอเห็ดแบบนี้นะครับผม เลยไม่ได้เอาเสียงมานะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่ดูดูดอกโอ้โหดูด้ามมีดโอ้โหเป้งเลย นะครับ ดอกแรกผ่านไปนะครับผม นี่ดอกที่สองกำลังมานะครับ ให้เห็นหน้าคนขุดหน่อย นี่ดอกดอกโอ้โหเป้งเลยครับผม ไปครับชม ชมการขุดกันไปเรื่อยๆนะครับผม อย่างนี้ดีหน่อยนะครับผมขุดคนถ่ายคนเพราะคนเดียว มันถ่ายไม่ถนัดนะครับผม ก็ จะได้มีคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมหลังจากห่างหายกันมานานนะครับ ที่เงียบไปนี่ไม่ใช่อะไรนะครับผมไม่มีอะไรลงให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ
ผึ้งไม่มีตี
ผึ้งก็ไม่มีให้ตี <laughs> คนหาผึ้งเราก็ทำงานครับก็มีงานของเขานะครับผมงานประจำต่างคนต่างมีงานประจำกันนะครับ นี่หลังจากเลิกงานประจำเราก็จะนัดรวมตัวกันนะครับ หากินกันเรื่อยไปนะครับผม
โอ้โหติดรากไม้
ทั้งผึ้งมั่งเห็ดมั่งแต่เห็ดก็เพิ่งจะเริ่มนะครับผม นี่ครับ โอ้โหดอกครับ เล็กที่ไหนนะครับนี่ครับโอ้ย ดอกขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ ดอกดอกอวบๆทั้งนั้นเลยนะครับผม
ไม่ได้เอาเสียมมาด้วยโอ้โห
ทรมานทรกรรมนะเชี่ย นี่ครับอุปกรณ์ไม่พร้อมอุปกรณ์สนามไม่พร้อมนะครับผม
ชิมแล้วชิมแล้วรสชาติดีมาก
โหแต่เห็ดเป็นที่ยอมรับแล้วนะผมเห็ดเขาย้อยเนี่ยครับ ฟังมาจากท่าน ผู้ชมที่ว่าเคยสั่งไปชิมนะครับผม
โอ้ยหัก
เห็ดทั้งไหนไม่ว่าจะไปเห็ดพื้นที่ไหนก็เห็ดสู้เห็ดเขาย้อยไม่ได้นะครับเห็ดเขาย้อยจะหวานมากเลยนะครับผมหวานหอมนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมแต่นี่ผมพูดจาก เสียงจากปากคนที่ว่า เขาซื้อไปรับประทานกันนะครับผม
โอ้โหหลากไม้
เป็นที่ต้องการของ
เอาแค่นี้
ตลาดนะครับผม
เอาแค่นี้แหละ หลากไม้ทั้งนั้นเลย
ได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับ ช้าไม่ได้นะครับผมเห็ดกำลังสวยเลยนะครับผม แต่ว่าคนยังไม่มีนะครับ ยังเงียบอยู่เลยนะครับผม คนยังไม่รู้ใหญ่เพราะว่าเห็ดมันเพิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็เห็ดโคนนี่จะขึ้นทุกระยะสามสี่ชั่วโมงนะครับเห็ดจะขึ้นรอบนะครับเป็นรอบของเขานะครับ นี่เดี๋ยวนับ
อุ้ยหัวหลุดก็มี
โอ้ยหัวหลุด นี่หมูนึงนะครับผม
ดอกโต
นี่จากประสบการณ์ผมนะครับผมทุกสามถึงสี่ชั่วโมงเห็ดจะขึ้นชุดหนึ่งนะครับผมที่เราเจอนะครับถ้าเกิดหลงตาไปก็จะบานจะอมคอมจะบานนะครับ แต่นี่เห็ดเพิ่งโผล่นะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณเวลา
อุ้ยหัวหลุด
<laughs> นี่ประมาณห้าทุ่มเลยไหมสี่ห้าทุ่มไหมสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มกว่า
สี่ทุ่มกว่านะครับผมเนี่ยครับ ถ้าแบบนี้หาได้ทั้งคืนนะครับผมเห็ดเริ่มขึ้นแบบนี้ มา เนี่ย หลายดอกนะครับผม หมดยังตรงนี้
หมดแล้วมั้ง
ชุดนี้หมดแล้ว แปลงนี้หมดแล้วนะครับผม มาชมนี่ครับ ชมหมู่นี้ครับ อันนี้เป็นที่ เป็นที่ชื่นตานะครับผมดอก ดูครับแข่งกันเลยครับเบียดกันเลยครับสามดอกดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับผม โอ้โห หินด้วยรากไม้ด้วย คลิปวิดีโอที่แล้วท่านผู้ชมบอกทำไมไม่เอาเสียม <laughs> ก็เป็นแบบนี้นะครับผมไม่ได้คิดว่าจะเจอนะครับ กะว่ามาดูลาดเล้าเฉยแต่พอเจอแล้วก็ โอ้โหอุปกรณ์สนามไม่พร้อมดูครับดูครับหืมดอกสมบูรณ์ดีจัดเลยครับ นี่ครับหืม ดูครับ ขาโบ๊ะขาโบ๊ะ ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะเลยนะครับ ตรงนี้สามดอกครับ
โอ้โหลากไม้ทั้งลากเลย
<laughs>
เอา
เอาได้แค่เทเอาเท่าที่ได้นะครับผมขาด
นี่ แทงเอาเลย
<laughs> อึ๊บ เนี่ยกองไว้นี่ก่อนนี่ไปดูหมู หมูต่อไปครับนู่นครับ นู่นครับเห็นครับขึ้นตะงานเลยครับผม นี่ครับ นี่พานสักฟันกิ่งให้เห็นชัดๆเลยนะ
ดูหิน
<laughs> มีหลายดอกครับ โดนกระรอกกัดด้วยครับผมมีกระรอก <laughs> มีผู้มาช่วยช่วยชิมครับ
โดนฝนไม่เย็นหัวหลุด
ไม่ได้เออ
มันโดนฝนไม่เย็นเนี่ย
นั่นกระรอกกัดด้วยนะหัวแตกกรอบ
อืม
กรอบหัวแตกเลย
ที่หัวหลุดมันโดนฝน
อืม
มันพ่นดินแล้วมันโดนฝน
ฝนเมื่อเย็นลงมาให้ชุ่มฉ่ำหน่อยนะครับผมถ้าไม่งั้นเห็ดเราจะไม่ได้กินนะครับ ฝนต้อง ฝนต้องดีด้วยนะครับผมเห็ดถึงจะขึ้นนะครับ ต้องได้ฝนแล้วได้อากาศร้อนๆนะครับได้แดด
ลากมันเอาไว้เนี่ย
เดี๋ยวไปหมู่ต่อไปนะครับผมหนุ่ม หมู เดี๋ยวเอาเห็ดไปเก็บก่อนนะครับ อึ๊บ อึ๊บ นี่ครับดูครับ เพียบเลยครับผม ไปหาพานสักอึ๊บ นี่ครับ ดู
นี่มานี่ มานี่
นี่ อึ๊บ อึ๊บ เออนี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับกำลังขึ้นนะครับสวยนะครับ นี่ถ้าเราหลังจากที่ว่าเราขุดไปแล้ว นี่ครับหัวเห็ดทั้งนั้นเลยนะผม
อุ้ย
<laughs> หัวพร้อมจะหลุด <laughs> เออโดนฝน
มันโดน มันโดนฝนไง ถ้าโดนฝนมันจะหัวมันจะหลุดมาอิ่มน้ำจากที่เห็ดมันยังไม่อ้วนพอมันโดนน้ำปุ๊บมันรีบโตแตกเลย
อิ่มน้ำครับ อืมมันรีบขึ้นนะครับผมโดนฝนมันแรงมาสองวันนะครับผม พอได้ฝนเมื่อเย็นนี่โหรีบขึ้นเลยนะครับ นี่ตรงนี้ที่เราขุดไปแล้ว ที่ว่าเราขุดไปแล้วเนี่ยครับพรุ่งนี้มาซ้ำได้เลยนะครับผมพรุ่งนี้เช้ามาดูใหม่นะครับจะมีขึ้นอีกนะครับตรงนี้ นี่เราก็เอาแท่ที่ขึ้นโผล่ให้เราเห็นนะครับ ที่ไม่โผล่เราก็ปล่อยไว้นะครับเพราะเราไม่เห็น <laughs> เทศกาลเห็ดโคนมาก็ การอดนอนก็จะเริ่มอีกแล้วนะครับ
พรุ่งนี้งานไม่ไป
พรุ่งนี้งานไม่ไป เอ๊ะพานโทนยังเงียบเลยนะพานโทนยังไม่มาเลยนะ ยังไม่ได้ยินเสียงรถ
โอ้ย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 หลุด
โอ้ยโอ้ยหลุด
โดนฝน
ถอดหัวสิลูก
ไม่เอามั้งนี่ ไม่อยากได้เลย
ได้สวยขาวอวบ ก้านก็อร่อย เก็บก่อน ขอนเก็บก่อนนะครับ
มีอีกกลุ่มหนึ่งอันนี้มีแขกมาเยี่ยมอันนี้
โน่นครับ โน่นครับโน่นครับมีแขกมากินนะครับผม ตอนฝนหัวหลุดแล้วมีแขกมาเยี่ยมเยียนนะ เห็นใกล้ๆหน่อยนะ ช่วงนี้ก็จะมีคลิปเห็ดมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมเพราะเทศกาลเห็ดเลอะ ก่อนชุดใหญ่เริ่มออกนะครับผมชุดใหญ่ก็คือ เดือนตุลานะครับผมตุลาคมช่วงเทศกาลออกพรรษานะครับ นะครับเห็ดโคนชุดใหญ่จะออกช่วงนั้นนะครับออกเยอะมากเลยครับถ้าฝนดีถ้าฝนฟ้า ต้นปลายปลายปีดีก็จะได้เห็ดกินถึงปีใหม่เลยนะครับผม แต่ว่าก็ต้องเป็นเรื่องอนาคตนะครับ แต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้ฝนดีก็เห็ดก็ออกดีอยู่นะครับผม
โอเค เรียบร้อย
เรียบร้อยครับไปครับ ชุดนี้หมดนะครับผมเดี๋ยวไปดูชุดต่อไปนะครับผม
รายงานนะครับ
นี่ครับเจออีกหมู่นะครับผมนี่มาแล้ว นี่ทีมเสิร์ฟทัพนี่ผาโทนนะครับผาโทนนี่มาแล้วนะครับผมพระเอกของงานเนี่ย เรียกตัวมา
เหยียบหัวแบนนะเนี่ย
นี่เดินเหยียบเมื่อกี้นะครับผม นี่ครับ
อุตส่าห์ว่ามองไม่เห็นแล้วนะ
ผาโทนเหยียบ โอ้ยหมูใหญ่นะครับผมนี่ก็หมูใหญ่นะครับหมูเมื่อกี้ก็ใหญ่หมูนี้ก็ใหญ่นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ โอ้โหเห็นไหมครับ
กว่าจะได้ขุด
เดินมาแล้วเร็ว
<laughs> นี่ครับ ฮะ นี่ครับโอ้โห นี่
ดูเลยเห็ดไข่เห็ดมันนั่นนะ
เห็นไหมครับ โอ้ย
มันได้กินเหมือนกันเว้ย
ดอกเบ้งเลยนะครับ
มาทำคลิปยั่ว
นี่ครับ
แล้วมึงดูที่ดูกูโกหกเหี้ยอะไรสัก
นู่นครับอย่าไปดูนะครับผม
ไอ้หนอมได้ออกปะวะ ไม่ได้ออกอะ มันไม่รู้อะ
นะครับ
มันไม่รู้ว่าเรามาที่นี่
นู่นนู่นโอ้โหออกเยอะแล้วครับผม
อ่า ก็มาเห็นกูไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ เดี๋ยวไปรอชมขุดต่อเลยครับผมผม นี่ก็จะให้พานตักขุดต่อเหมือนเดิมครับผมถ่ายทำนะครับผม
นี่
นี่
พี่บิ๊ก
พี่บิ๊ก พี่ไม่ถามเชื่อป่ะ
ไม่ทำอ่ะ
ดู
โอ้ยดูดูดัมมีดโอ้โหอลังการจัดครับดู เบ้งเลยนะครับ
สวยๆกันเลย
บิ๊กเบอร์
แหมอันนี้เพื่อนกูเหยียบอีก
อันนี้ ผาโถนเหยียบหัวบิ๊ก คืนนี้มาตามนะครับผม
ไอ้อ้อไม่รู้ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ต้องบอกหรอกอยู่ห้วยตะแกะนู่น
ยังไม่มีใครรู้กันเลยเนี่ย
มีกูนี่แหละ
มีสักเลยรู้เจอโทรหาเลยวิ่งมา พอดีพี่โทนโทรพี่โทขี่ผ่านพี่โทนเมื่อกี้
ขนาด ขนาดทำงาน
แล้วโทรหาไม่ติดเอ๊ะสงสัยขึ้นบนเขาซะบ้างเนี่ยโทรไม่ติด ก็เลยขี่รถผ่านอ้าวที่ไหนได้อยู่สวนลุกเอง
ไอ้หาจริงๆมันน่าขึ้นนะ หรือว่าโดนฝนก็ไม่รู้
ไอ้ตรงนี้เน่าอ่ะไอ้ตรงก่อนถึงวัดโค้งอ่ะ ไปเดินดูเมื่อกี้อ่ะ สวยเลยครับผม ครับ ชมกันไปพลางๆครับผมอันนี้ผานสักขุดมั่ง
อุ๊ยอะไรวะ อุ้ย
มาชมผานโทนขุดมั่งครับผม นี่ครับช่วยกันขุดนะครับผม นะครับ นี่ขุดยั่วๆครับผม <laughs> ดูดูดู เออดูดูดูทำหน้า <laughs> สนุกสนุกกันครับ ไม่ซีเรียสนะครับผม ยาวไปนะครับผม ส่วนผมเป็นคนพากนะครับ เปลือกน้ำลายหน่อย สวยนะครับผมเห็ดแบบนี้ครับเพิ่งขึ้นนะครับผม ยามค่ำคืนนะครับ
ว่ากลับไปเอาเสียมก่อนทำมั้ง
ไม่ต้องถึงเสี่ยมเนาะ
ดีฝนตกให้นะ ถ้าฝนไม่ตกนี่ร้องเลยนะดินเหนียวด้วยนะ
พอดีเห็ดโผล่มาบอกไง
เห็ด
ว่าโผล่แล้วนะ
ผานตากบอกเห็ดโถมาบอก
อ่ามันช่างเห็นนะ
เห็นดอกเดียวเมื่อกี้
ว่าตักสิ
อ๋อ เห็ดใครเห็ดมันนะนะเจอปังเลย
กูเลยเดิน กูเลยเลยเดินตามตำราเลยกูอะ
ผมไปเจอเห็ดเน่าเขาให้ หมูแรกก็เจอเห็ดเน่าเลย เนี่ยตรงนี้ดอกใหญ่ครับผาโทนก็กำลังขุดอยู่นะครับดูครับ
โอ้ยเหี้ยแม่งขุดไหวเว้ยฮะ
ดูมือดูมือครับดูเห็ดกับมือนะครับ ใหญ่มากนะครับดอกนี้ เป็นพี่ใหญ่ของหมู่เลยมั้งครับเนี่ยตรงนี้ดอกนึงดูครับโอ้โห อลังการนะครับ ยาวไปนะผมกับค่ำคืนนี้นะครับผม นี่ครับดูดูดอกครับ
ดู
ธรรมดาธรรมดาที่ไหนนะครับผม ดอกเป้งเลย
ก็กำลังสวยนะเห็ดหัวเสือกหลุด
อืม
ขุดเสร็จปาดดินเสร็จเรียบร้อยเลยอะ
ปาติเล็บ ดูอึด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 แหมทำท่าดูทำท่าดูทำท่าโอ้ยดูทำท่าดูโอ้ยนี่ดูดูดูเย่เขารู้จมูกหายใจไม่ออก นี่พาชักคุกเสร็จแล้วมั้งครับ
หมดละ
หมดแล้ว เดี๋ยวก็ไปดูชมหมู่ต่อไปนะครับผม แปลงนี้หมดแล้วนะครับ
นอนครับ
ไปครับ ก็สรุปผลงานค่ำคืนนี้นะครับผม นี่ครับ กับสามพานครับ นี่
เขาเจอกันจะได้
ผานผานสักเด็ดผานผานโทนผานสรพงษ์นี่เนี่ยครับ เอาเอารวมหมูหน่อย
ยังไม่หมดเลยอยู่หน้ารถอีกอะ
อยู่หน้ารถอีกนะครับเนี่ยครับ กับค่ำคืนนี้ครับผม ปิดจ็อบกับค่ำคืนนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ
เดี๋ยว
คืนนี้ก็ได้เท่านี้นะครับนนครับนนเห็ดตูมนะครับผม เห็นไหมครับ นี่แม่ทำเก๊กผ่านโทรทำเก๊ก
<laughs>
ครับผม นี่ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม ก็ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับผม
โอ้สองถุงก็พอ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ